ไม่มีหรอกพี่ปาทูลุงแกถูกจับไปแล้ว
มันยังไม่ตาย
ฮะ ตาลุงแกตายแล้ว
ยัง
พี่ปาทูรู้ได้ไง ผมไปจับตาลุงเสร็จแล้วนะตาลุงแกไม่น่าจะรอด
ไอ้ปอบตัวนั้น ที่มันเลี้ยงไว้มันมาบอกข้า ว่ามันยังไม่ตาย
พี่ปาทูบอกว่าตาลุงที่อยู่ในกระต๊อบ ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังอยู่ดีนะพี่ จริงเหรอพี่ปาทู
เจ้าไม่เชื่อเจ้ารอดูได้เลย รอบนี้มันไม่ให้อภัยเจ้าแน่ แถมมันจะสั่งให้ปอบ มาจัดการพวกเจ้า ไอ้ปอบนั้นนั้นแต่สมัยก่อนข้าอยู่ในหมู่บ้านมัน
น้องใหม่ไปยืนใกล้ๆพี่เขา
เอาอย่างนี้เลย
นี่นะครับไม่รู้ว่าพี่ปาทูเขาทำอะไรนะ ไม่รู้พี่ปาทูเขาจะหยุดฝนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมเองเปียกหมดแล้ว
เราเราเราไปนะ
โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่เป๊ปซีรุมานาอากันทุกทุกคนทุกทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะก็ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวัน วันที่เขาเรียกว่าอะไรอากาศดีมากๆเลยนะครับผมก็เป็นวันอังคารนะก็ผมเองก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยนะพี่ๆนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเองก็ จะมาหาน้องปลาทูหรือว่าปอบที่หญิงเพชรเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะครับเพราะว่าผมบอกกับหญิงเพชรว่าผมเนี่ยเห็นแล้วเออผมชอบและหญิงเพชรบอกว่า ให้ผมเนี่ยมาหาน้องปลาทูแต่ว่าน้องปลาทูเนี่ยไม่เคยเห็นผมนะชื่อน่ารักมากเลยนะชื่อน้องปลาทู ก็วันนี้ผมเองก็ไม่ได้เดินทางมาตัวเปล่าเป็นอย่างใดผมไปที่ไหนครั้งแรก
ก็สวัสดีจากน้องใหม่ครับทุกคน
ผม ผมก็จะซื้อของไปฝากประจำเลยวันนี้ก็มีทั้งน้ำมีทั้งขนมปังเลยนะครับมาซื้อฝากพี่ปลาทูเขาเราก็ไม่รู้ว่าเรียกพี่หรือว่าเรียกน้องเลยนะแต่ผมขออนุญาตเรียกเขาว่าพี่ก่อน จริงๆผมเองก็ กระต๊อบแห่งนี้เนี่ยมันนานมากนะที่ผมเคยเจอหมอผีเนี่ยมาทำพิธีกรรมต่างๆแล้ว วันหนึ่งหญิงเพชรเองก็มาเจอปอบตัวนี้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ปอบตัวนี้เหมือนจะทำร้ายหญิงเพชรทำไปทำมาหญิงเพชรสอนเขาก็กลายเป็นคนดีได้นะเขาก็เลยอยู่ที่นี่ประจำเลยเขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับใครเลยนะฮะวันนี้ผมเองก็เดินทางมากับน้องกับใหม่ผมจะมาหาเขาหลายๆเรื่องแล้วก็อีกอย่างฝากขนมมาหาเขาด้วยนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องใหม่ด้วยนะครับผมไป อ๋อพี่ๆครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งจากเมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะบอกวันผิดไปหน่อยนะก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะ ผมก็ลืมไปเลยนะครับ เพราะวันอาทิตย์ผมเพิ่งไปทำธุระมาเสร็จเองเมื่อวานนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะเราจะมาหาน้องปลาทูกันนะครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ น้องใหม่เองก็เคยมาแล้วก็หญิงเพชรนะ มาสร้างมาสร้างอะไรให้นะ
พี่ แค่ครับพี่แค่ที่นั่งแล้วก็ที่วางเหมือนโต๊ะอะพี่
แคร่ แคร่ที่วาง
อืม อืม
ให้ใครอ่ะ น้องปลาทู
ใช่นะมาดูครับผม
โอเค
ที่เป็นโต๊ะ
ไม่รู้ว่าน้องปลาทูจะอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยส่วนมากปลาทูเขาจะออกหากินด้วยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ไปกินอะไรของชาวบ้านนะเขาบอกว่าเขาหากินพวก โอ้ยทางมันเดินลำบากอย่างเดี๋ยวนี้มัน มันเริ่มไอ้นี้แล้วอะ เลขวะ มันเริ่มอุ้ย
อุ้ย
รกร้างแล้วนะ
นะครับเลย
โอ้ยพี่พี่ เดี๋ยวนี้เดินยากมากเลยนะ จะถึงน้องไม่ถึงแล้วเนอะกระต๊อบอันนี้นานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้มานะ วันนี้ก็มีโอกาส ผมดีใจมากๆเลยนะ
ปุ๊บ
อุ้ย นี่ไง บรรยากาศสวยงามมาก อยู่ น้องใหม่เองจะกลัวทำไมเองเคยมาแล้วนี่
ใช่พี่แต่มัวครับยิ่งเพชร
ผมเอง ผมเองก็ไม่เคย มาที่นี่ด้วยนะครับพี่ๆเหมือนว่าเขาจะนั่งสมาธิแล้วก็ตอนนี้เหมือนฝนจะตกด้วย
ไม่ได้ว่ามันฝนตกเลยพี่
โอ้โหพี่ๆนะ
ดูมากเลย
ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
มาทำไมต้องการอะไร
ผมเป็นคนของหญิงเพชรครับ หญิงเพชรให้ผมมาเยี่ยม
หญิงเพชร
ใช่ครับ อันนี้ใช่พี่ปาทูหรือเปล่าครับ
ใช่
ที่หญิงเพชรเขาตั้งให้ครับ
ทำไม
ทุกคนนะพี่ปาทูแกเสียงดุมาก แล้วก็พี่ปาทูเนี่ยแกเสียงเหมือนกระหังที่ผมเคยรู้จักเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้เป็นพี่ปาทู
แต่คุณมากนะพี่นะ
ผมขออนุญาตเดินเข้าไป ใกล้ๆได้ไหมครับ
เจ้าเนี่ยใช่ไหมว่าเป็น เจ้าของหญิงเพชร
ใช่ครับคือผมเป็นคนของหญิงเพชรพี่ปาทูจำน้องคนนี้ได้หรือเปล่าเคยมา
จำได้
ผมผมเองครับ
สร้างที่นั่งให้ได้ครับ
จำได้ที่ข้างตรงนี้
ใช่ครับ พี่ปาทูตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับพี่ พี่ปาทูไม่เข้าไปอยู่ข้างในเหรอครับ โอ้ หลังคาที่พี่ปาทูอยู่พังหมดแล้วครับ
ข้ากำลังนั่งสมาธิอยู่
อ๋อผมต้องขอโทษพี่ปาทูด้วยนะครับที่มารบกวน
พี่ มันดุมากเลยนะ
อย่าไปเรียกเขาว่ามันสิ เรียกว่าพี่ปาทู
พวกเจ้ามีอะไรเหรอ
อ๋อวันนี้ผมไม่มีอะไรครับผมแค่อยากจะมา
อ๋อ
หาพี่ปาทูครับเพราะว่ากระต๊อบ
ดีแล้ว
กระต๊อบแห่งนี้เนี่ย ผมเคยมาที่นี่แล้วก็เจอหมอผีด้วยนะครับ
ดีแล้ว วันนี้ข้ามีเรื่องจะเล่ากับเจ้าด้วย
พี่ปาทูผมขอถามนิดหนึ่งครับพี่ปาทู เคยมีหัวหน้า เป็นอาจารย์ไหมครับที่เขาเลี้ยงพี่ไว้ที่นี่ ใช่ไหมครับ
แต่มันมีหมอผีที่ทำให้ข้าเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นหมอผีที่ทำพี่แบบนี้
อืม
ใช่
พี่ปาทู
นะ
อย่างนี้พี่ปาทูก็ต้องรู้จักผมดิ เมื่อก่อนมันจะมีหมอผีคนหนึ่งที่เขามาทำพิธีตรงนี้
ใช่นะ
แล้วก็จะเลี้ยงบริวารเขาเอาไว้ที่ใส่ชุดกะเหรี่ยงอ่ะ
ใช่ไอ้คนนั้นแหละ
นั่นนั่นนั่นคือพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนั้น มันเป็นอีกคนนึง
อ๋อ
แต่ไอ้คนที่ใส่เสื้อกระเรียง นั่นแหละคนที่มันทำให้ข้าเป็นแบบนี้
อ๋อไอคนที่ใส่ชุดกะเหรี่ยงมันทำให้พี่ปาทูเป็นแบบนี้
ใช่แบบนี้แหละ
พี่ปาทูแล้วเราจะหลบฝนที่ไหนดีอะครับพี่
นี่ พี่นายเบาไว้
ในกระต๊อบหลบได้ไหม
ได้ไปลองดูไป
เดี๋ยวพี่ปาทูแกยืนไหว้อะไรอยู่
รับเลยนะ
พี่ๆนะตอนนี้ผมเองก็จะต้อง
ของอะไรที่ที่
พี่ปาทูแกกราบไหว้อะไรก็ไม่รู้
มา
พี่ปาทูผมขออนุญาตนะพี่
ได้
โอ้โห
นะ
พี่พี่
พี่แฟงมันเริ่มไม่ค่อยมีแต่หลบได้อยู่พี่
เข้าไปเลย
อะไรนะพี่ปาทูพี่ปาทูเข้าไปเลย
มันไม่ค่อยมีแต่มันหลบได้อยู่
เข้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวผม ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับพี่ พี่ๆนะกล้องเปียกไม่เป็นไรนะครับ พี่ปาทู
อืม
พี่พอพี่อยู่กลางคืนพอจะมีอะไรที่แบบ ทำให้เป็นแสงสว่างบ้างหรือเปล่าพี่
ไม่มีหรอก
หรือว่าพี่อยู่แบบนี้เลยครับ
นอกจากพระจันทร์
อ๋อนอกจากพระจันทร์พระจันทร์ถึงเหรอครับ
ใช่
น้องไหมหนีแล้วออกมา งั้นเราอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ
พี่แฟงไม่เข้าไป
เอ็งกลัวอะไรพี่เดี๋ยวพี่เข้าไปพี่ตั้งกล้องก่อน
อย่ามองอ่ะ
นี่ เอามาของมา
เอาพี่แฟง
พี่ปาทู
ว่าไง
นี่ผมเอาขนมมาให้พี่ปาทูครับ
เออขอบใจมาก
พี่ปาทูทานเลยครับพี่ ทุกคนนะไอคือไอไอตรงนี้เนี่ยคือฝนตกแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งพี่ปาทูเขาจะอยู่ไม่ปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างเนี่ย มันกันฝนไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมา
เก้า
สร้างใหม่นะพี่นะจะสร้างใหม่แล้วก็ อีกอย่างพี่ปาทูแกไม่น่าจะปลอดภัยด้วย ผมดูแล้วฝนมันตก
เดี๋ยว เดี๋ยวข้ากินเสร็จเดี๋ยวข้าจะมีอะไรจะบอกพวกเจ้าเลย
ได้ครับ
โอเค พี่ปาทูบอกถ้าพี่ปาทูทานขนมเสร็จ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ปาทูจะมีอะไรจะบอก
อืม อืมอืม
ไอ้ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยนะถ้าฝนตกและอย่างกลัวพวกงูตะขาบเขี้ยวขอเนี่ยมาอาศัยมากเลยนะครับพี่
อืม เออกลัวจะไปทำไม
อ่าครับไม่มีเปลี่ยน
ทำไมเจ้าไม่เคยเห็นข้า
พี่ปาทูผมขออนุญาตดื่มน้ำผมหน่อยนะพี่
ใช่
พี่ปาทูทำทำเต็มที่เลยนะ แต่พี่มันก็ถามว่ามันกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่นะแต่ว่า มันก็ดีกว่าเราไปยืนกลางฝนนะฮะแล้วก็เปียกหมด
เจ้าคงรู้ดีใช่ไหม ว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่คนดี
ผู้หญิงคนไหนครับพี่
ท่านชายไง
อะไรนะครับ
ที่ท่านชายพาไปอ่ะ
ที่ท่านชายพาไป
อืม
ผมเองไม่เคยเจอนะฮะผมเจอแต่ไหนผมเจอแต่ในคลิปของหญิงเพชรครับ ทำไมครับ
ไอ้ผีตัวนั้นมันเป็นผีพาย
อ๋อเขาไม่ใช่คนเหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เขาเป็นผี อ๋อ
แต่ไม่รู้ท่านเพชรไปบอกท่านชายหรือยัง
ผมไม่รู้ว่าท่านหญิงเพชรไปบอกท่านชายหรือยัง ผมเองก็ไม่รู้นะเรื่องนี้ว่าหญิงเพชรเนี่ยไปบอกท่านชายหรือยังเพราะว่าท่านชายเองก็ค่อนข้างที่จะกลับบ้านไปค่อนข้างที่หลายวันแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ถ้าผมมีโอกาส เดี๋ยวผมจะไปบอกท่านชายเองดีกว่า คือพี่ปาทูแกบอกว่าผู้หญิงที่หญิงเพชรเจอนั่นน่ะคือไม่ใช่คนนะเขาเป็นผีพายนะครับเขาแปลงกายเพื่อจะมาคล้ายๆขอส่วนบุญหรือว่า
มันจะเขามันจะเอาลูกแก้ว
อ๋อจอลูกแก้ว
โดนไอ้ตาลุงคนนั้น มันก็ผิดไง
อ๋อผีพายตัวนั้นโดนตาลุง สะกดจิตตาลุงไหน
เจ้ารู้ดี
ฮะ
เจ้ารู้ดี
อ๋อตาลุงที่อยู่กับต๊อบเหรอ
อืม
อ๋อตาลุงที่อยู่กับต๊อบผมจัดผมจัดตาลุงไปแล้ว
นั่นแหละ
ผมจัดไปแล้วนะครับพี่ถ้าได้ดูคลิปผมนะ
เดี๋ยว ตั้งที่ไหนบ้าไม่เจอหรอก เจ้ายังไม่เจอหรอกมั้ง
ผมจัดการตาลุงไปแล้วจริงๆนะครับ ตาลุงอ่ะถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปผมได้ พี่ปาทูพี่ปาทูแกไม่รู้เรื่องนี้หรอกพี่ปาทูลุงแกผมจับไปแล้ว
มันยังไม่ตาย
ฮะ ตาลุงแกตายแล้ว
ยัง
พี่ปาทูรู้ได้ไง ผมไปจับตาลุงเสร็จแล้วนะตาลุงแกไม่น่าจะรอด
ไอ้ปอบตัวนั้น ที่มันเลี้ยงไว้มันมาบอกข้า ว่ามันยังไม่ตาย
พี่ปาทูบอกว่าตาลุงที่อยู่ในกระต๊อบ ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังอยู่ดีนะพี่จริงเหรอพี่ปาทู
เจ้าไม่เชื่อเจ้ารอดูได้เลย รอบนี้มันไม่ให้อภัยเจ้าแน่ แถมมันจะสั่งให้ปอบ มันจะกำเจ้า ไอ้ปอบนั้นนั้นไอ้สมัยก่อนเขาอยู่ในหมู่บ้านมัน แต่มันคง เจอเชื่อข้ากัน
พี่ปาทูบอกว่าพี่ปาทูเคยอยู่กับปอบที่ตาลุงแกเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ สมัยก่อนนะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน พี่ปาทูบอกมาแบบนี้นะ ไม่เป็นไรนะพี่ฝนตกเราก็จะถ่ายพี่ปาทูนะ
เป็นไม่ตาย
ตาลุงแกยังอยู่ดีนะครับพี่ปาทูบอกเพราะว่าพี่ปาทูแกเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกับปอบตัวนั้นเราเป็นเพื่อนกัน
คือว่าเขา
ใช่ไหมพี่ปาทู
ได้ข่าวว่าเจ้าโดนทหารหักหลังใช่ไหม
ใช่ผมโดนทหารหักหลัง
ข้าแค้นมันนัก
มันเลี้ยง มันเลี้ยงไม่เชื่องเหรอครับทหารตัวนี้
ข้าแค้นมันเหลือเกิน ทหารผู้นั้น
ไม่เป็นไรน้องใหม่วางไว้นั่นแหละ
อยู่นี่
นั่งเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ปาทูนั่งเลยครับ
มีเกียรติมา
ตอนเนี้ย
อืม
ฝนตกหนักมากเลยนะพี่
ใช่
ตอนเนี้ยฝนตกหนักแบบ หนักจัดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูนะครับว่าฝนเนี่ยมันตกหนักขนาดไหนนะคือกล้องผมเนี่ยเปียกหมดเลยอ่ะ พี่ๆดูเอาแล้วกันฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามาหาพี่ปะทูทั้งที ผมเนี่ยยอมเปียกแล้ว
โอ้
เนี่ยผมตั้งกล้องไว้ข้างนอกอ่ะ โทรศัพท์เปียกไม่เป็นไรนะพี่นะ แต่ ผมบอกเลยว่าพี่ปาทูบอกว่าตาลุงแกยังไม่ตายนะฮะตาลุงแกยังมีชีวิตนะ โห
พวกเจ้าระวังตัวด้วยนะ
ได้ครับพี่ปาทู
รอบนี้มันเอาพวกเจ้าจริงๆ
ผมขออนุญาตเข้าไปอยู่ข้างในก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกหนักมากเลยนะครับ
รอบนี้ ใครที่เกี่ยวข้องจะเอาให้หมด อย่างว่าแหละ เจ้าก็น่าจะโดนหักหลังมาเยอะ
ใช่ครับผมก็หักหลังเยอะ
มีคนเดียวที่เจ้าที่ช่วยเจ้าได้คือ
แต่ที่ช่วยผมได้ครับพี่
เจ้าก็รู้ดี
ใช่ครับ
ที่นั่งมันหน้าผาไง
ท่านฤาษีนะครับ
นี่
ใช่ครับท่านฤาษีช่วยผมได้อยู่แล้ว
เจ้าจะบอกอะไรเจ้านะ
ครับ
ถ้าตาลุงมันกลับมาท่านมีเพชร จะไม่เท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าตาลุงมันมีฤทธิ์มาก
ใช่ครับตาลุงแกมีฤทธิ์มากแล้วก็เก่งมากครับพี่
ไอ้แวมไพร์นั้น มันจะออกมันจะเอาพวกเจ้า ของท่านชายไง มันหลอก
ผีพายใช่ไหมครับ
ใช่มันจะหลอกเอาแก้ว
อืม
มันจะทำตัวดีให้เราตายใจ แล้วมันจะเอาไป
ยัง เปลี่ยนไปเลยพี่
ที่ที่ปาทูบอกว่า ไอ้ผีพายตัวนั้นอ่ะมันทำตัวดีนะพี่พี่ทำตัวดีเพื่อให้พวกเราเนี่ยตายใจหรือว่าให้ท่านแทนตายใจเพื่อที่จะหลอกเอาลูกแก้วนะครับ คือผีพายตัวนั้นอ่ะมันเป็นคนของตาลุงนะ ตาลุงแกเก่งมากๆนะเลี้ยงไว้หลายอย่างมากเลยพี่
ตอนนี้
ค่อยเที่ยวมาทีละคนทีละคนให้พวกเราเห็นนะ
ไอ้ทางผู้นั้น ถ้ามีเวลาข้าจะไปหามันสักที
ถ้ามีเวลา พี่ปาทูจะไปหาทหารใช่ไหมครับ
ข้าจะไปจับคำสอนมันสักหน่อย ในเมื่อก่อนมันเคยหักหลังข้า
อ๋อทหารเคยหักหลังพี่ปาทูด้วยเหรอครับ
อืม
ใช่เหมือนกับเจ้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ผมเนี่ยก็โดนทหารหักหลัง
ไอ้ผู้นั้น มันเจอพวกใครดีไม่ได้ มันก็ลืมของเก่า แถม มันยังหักหลังคนอื่นอยู่มั่ว
ครับ
เจ้าจะเอายังไง
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งกับพวกเขาครับ พี่จัดการได้จัดการเลยแต่ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับตาลุงอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้ข้าไม่ได้กลัวเลยทั้งนั้น ข้ากลัวคือไอ้หมอผีที่มันทำให้ข้าเป็นแบบนี้มันจะเอาข้ากลับไปคืน แต่ก็ดีท่านเพชรได้ไล่มนต์มาแล้ว
พี่ปาทู ผมว่าฝนตกแบบนี้พี่ปาทูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
ใช่นะครับอกแรงมากเลยพี่
พี่ปาทู น้องใหม่พี่ว่าพี่ปาทูกลับในหมู่บ้านเองไหม
งั้นเอากลับดีกว่าพี่พร้อมตกแรงมากเลยนะ
พี่ปาทูพร้อมจะไปบ้านผมไหม
เจ้าจะเอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
แต่ ท่านเพชรก็พูดแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาจะมาเอาข้าไปอยู่ ไอ้เหี้ยว จะดาวข้ากลับเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าหญิงเพชรอยู่บ้านเดียวกับผมนะพี่
ได้สิ
ก็ พี่พี่นะเดี๋ยวผมจะเอาพี่ปาทูเนี่ยกลับไปอยู่บ้านผมนะถ้าอยู่สภาพแบบนี้สองสามวันเนี่ยไม่น่าได้แล้วเพราะว่าฝนตกหนักนะครับแล้วก็จะให้
ใช่พี่ อันนี้แรงแรงมากเลยพี่
ใช่ฝนตกแรงแล้วก็ให้หญิงเพชรรู้ด้วยวันนี้ผมตั้งใจที่จะมารับพี่เขาไปด้วยจริงๆนะ พี่ปาทูแกก็น่าจะเป็นคนดีน้องใหม่พี่ว่าเองเข้ามาหลบฝนก่อนดีกว่ามาโทรศัพท์พี่เพียงไม่เป็นไรเข้ามาก่อน
โอเค โอเค
แม่ผมไม่ข่าวดีเรื่องดีเหลือเกิน
ใช่ครับ
แต่พระเจ้าก็ระวังไว้เถอะเราลงมันยังไม่ตาย
ครับ
เอ้ย
น้องใหม่ระวังน้องใหม่ระวัง
เป็นไงไหม ระวังนะ
ระวังน้องใหม่ระวัง
ไอ้เก่า
เดี๋ยวผมจำให้นะครับ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องนั้น พี่ก้อยคิดอะไรไหม
ได้
เอาละ ไม่พี่ไม่ควรแค่ดีแล้วใช่ไหม
ใช่มันหลบฝน
ไม่ดี
ขนาดพวกเราก็เปียก
เรียบร้อยข้าหมดทนแล้ว
ฝนตกหนักมาก
ข้าอยู่แบบนี้มาสองสามวันแล้ว
อ๋อพี่ปาทูอยู่แบบนี้สองสามวันแล้วเหรอครับ โอ้น่าสงสารจังครับพี่
ไปพี่
งั้นวันนี้พี่ปาทูก็ไปกับผมนะครับ
ได้
ไว้ใจผมได้เลยพี่
แต่พระเจ้าไว้ใจข้าหรือเปล่า
อ๋อผมไว้ใจพี่ปาทูอยู่แล้วเพราะว่ามีหญิงเพชรด้วย
ข้าอยากจะไปเที่ยวเล่นบ้างอยากไปเที่ยวข้างนอก
ได้ครับ
ให้เด็กสัญญากับข้าไว้ว่าจะพาไปเที่ยว
ใช่พี่ปาทูอยู่แบบนี้ก็คงน่าจะลำบากใจมากสุดแหละพี่
ใช่
เพราะว่าบางทีฝนตกบ้าง แดดออกบ้าง มันเครียดนะครับอยู่แบบนี้
ใช่อย่างนี้แหละ ฝนมันตกช่วงเย็นข้าไม่ชอบเลย
ฝนตกช่วงเย็นใช่ครับพี่
ไม่หนาวพี่ ไม่ใช่
แล้วพี่ปาทูนอนยังไงครับกลางคืน
หาคนนอนอยู่ที่ห้องนอนได้หาคนนอนหมดเลย
แล้วพี่ปาทูมีครอบครัวแล้วครับ
ใช่ อย่าพูดถึงเลย
เก่งจริง
พ่อแม่ข้าทรยศกับข้า ข้าไม่อยากจะเจอที่หน้ามัน มันจับข้าให้ไปเป็น ลูกศิษย์ของหมอพี่มันไง
โอ้ไม่น่าเชื่อทุกคนนะพี่ปาทูบอกว่าพ่อแม่ของพี่ปาทูเนี่ยจากพี่ปาทูเนี่ยไปเป็นลูกศิษย์ของหมอผีเลยนะครับ
ไม่บังคับบังคับเลยนะ
เหมือนบังคับไปเป็น
บังคับให้เป็น ให้เป็นพระไปเลย
แต่สุดท้ายพี่ปาทูก็ใช้อิทธิเดชเลยเล่ร่อนนะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะพาทางนี้พี่นะ
ทุกวันนี้ข้ายังแค้นใจอยู่เลย แต่ข้าก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ แล้วพี่ปาทูพอรู้ไหมครับว่ามันเป็นใครครับผม
หมอผีชุดเรียง
โอ้โห
พี่ปาทูนี่พี่ปาทูได้อาบน้ำที่ไหนไว้นะครับพี่
ใช่พี่เพราะว่ามีการขับความเป็นแรงมากเลย
ใช่กลิ่นเหม็นสาบเหม็นสาบแล้วผมต้องขอโทษพี่ปาทูด้วยนะครับ
ไม่
แต่ว่าผมจะอาบน้ำแล้วพี่
ข้ารู้ดี พวกเจ้าจะกลับหรือยัง ฝนมันตกแล้วนะ
ฝน ฝนตกหนักมากเลยนะพี่ปาทู
ก็มีประโยชน์มากหน้าอะไรที่หนึ่งเลย
ไม่อยาก
เรามีอะไรที่ประโยชน์แบบนี้ไอ้ที่ได้คนเลย
ไม่หลบ ใช่เหรอ
ใช่
มางั้นเราก็เดินทางนะ ไปก็ไปอยู่ก่อน เพราะน้องใหม่บอกว่าน้องใหม่จะพา
ไปหลบฝนนะก่อนน้องใหม่จะพาไปหลบหลบฝนพี่เองก็เปียกหมดแล้วไปน้องใหม่พี่ๆนะตอนนี้โทรศัพท์เนี่ยคือ
แล้วพี่
บอกเลยว่าเปียกหมดไปแล้วนะครับ วันนี้พาพี่ปาทูเนี่ยกลับไปด้วยนะ โอ้
พวกเจ้าไว้ใจข้าจริงๆเหรอ
ผมไว้ใจครับพี่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียแล้ว ครับพี่ปาทู
ตกแรงมากเลยนะ
ใช่ฝนมันตกหนักพี่ปาทูอย่าวิ่งวิ่งวิ่งลื่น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 
เดี๋ยวพี่ลงมาด้วย
น้องใหม่ระวังนะ พี่ปาทูระวังด้วยนะครับพี่ ทุกคนนะตอนนี้ฝนก็นำไปหมดแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ตัวผมนะ น้องใหม่ลื่นไหม
เฮ้ยพี่ดู โอ
คือตอนนี้เนี่ยทุกคนลองดูนะสภาพอากาศมันเปียกหมดผมมันก็เปียกหมด
้ แรงมากเลยพี่
นะครับในป่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางต่อกันก่อนไปพักทีละจุดทีละจุดนะครับ น้องใหม่พี่จะล้มไหมเนาะ
เอ้ยยิ้มมากนะพี่หรอ
ข้าลงไปแล้ว
ลื่นไหม พี่ปาทูล้มไหมครับ
มาเดี๋ยวข้าช่วย
ไม่เป็นไรครับพี่ปาทู
อ่าพี่พี่แบงค์ลงมาจะผมจับเลื่อนๆอ่ะ
ไม่เอามือมาเอามือไม้ที่จับ
มาเลย
ใช่ถูกต้อง
มามามา
เลย
ขอบใจครับพี่ปาทู
แรงมาก
ขอบใจมากครับ ไปต่อเลยครับ
ไปพี่
ไปต่อเลยดีกว่าเราไม่มีที่พักแล้วพี่
ไปพี่
คือตอนเนี้ย เรา
ต้องแรงมากเลยนะทุกคน
ใช่ตกแรงมากเราก็ต้องกลับกันอย่างเดียวครับ ดูดิ ทุกคนนะตอนนี้ฝนมันตกหมดแล้วโทรศัพท์ผมดับดับติดติดๆนะ ผมก็ถ่ายให้ดูได้
ร่วงเลยพี่แจ๊ค
ได้ทีละช็อตสองช็อตนะฮะ โอ้โหเหมือนน้ำท่วมแล้วตอนเนี้ย
พี่เพชรน้ำลิ้นแรงมากเลยเนี่ย ไปพี่พี่
โอ้ทุกคนนะตอนเนี้ยพี่ปาทู พี่ปาทูจะทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไร
พี่ปาทูอะไรนะหญิงเพชรบอกให้หญิงหญิงเพชรบอกกับพี่ปาทูว่าอะไรครับ
ก่อนที่จะออกต้องท่องคาถา
ต้องทำยังไงครับ น้องใหม่ไปยืนใกล้ๆพี่เขา
เอาอย่างนี้เลย
นี่นะครับไม่รู้ว่าพี่ปาทูเขาทำอะไรนะ ไม่รู้พี่ปาทูเขาจะหยุดฝนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมเองเปียกหมดแล้ว
เราเราเราไป
โอเค พี่ๆงั้นผมจะปิดกล้องณตรงนี้เลยนะผมจะพาพี่ปาทูเนี่ยออกจากที่นี่ก่อนเลยนะครับเราต้องเดินไปเปียกแบบนี้กว่าจะถึงบ้านนะเจอกันใหม่แล้วก็คลิปนี้ก็สาหัสหนักมากฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่พี่
subscribe เจอกันใหม่ครับพี่